สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่ฟ้าจะพามาดูนะคะ รางวัลที่ Ayodhara Village ได้รับนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรางวัลเกี่ยวกับโรงแรมที่ปลอดบุหรี่นะคะ ส่วนด้านในนี้ก็จะเป็นรางวัลที่เกี่ยวกับการเล่นโยคะนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับสมาคมแต้จิ๋วค่ะ ด้านล่างนะคะก็จะเป็นใบประกอบกิจการพาณิชย์นะคะ กระทรวงมหาดไทยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นใบธุรกิจการค้านะคะ ด้านในก็จะเป็นเกี่ยวกับสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมค่ะ ด้านล่างอันนี้นะคะ จะเกี่ยวกับการออกแบบที่ดีเกี่ยวกับที่พักที่ติดแม่น้ำนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นรางวัลน่ารักดีเด่นค่ะ ค่ะ ก็จะเป็นค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดติดตามกดแชร์ให้ Ayodhara Village ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ทำวันนี้ให้ดีที่สุดนะคะ สวัสดีค่ะ